เอ๊ะตากล้องมันไหนวะ มันมาปะเนี่ย ฮัลโหล อ้าวไปไหนอะวันนี้ไม่ถ่ายคลิปให้เหรอ
เออ กูลาจำไม่ได้ไงมึงออกคลิป
มาลาเหรอ เอ้า เออว่ะ มึงบอกแล้วนี่ว่ะไปโทษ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 เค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  ไปดีวะเนี่ย ไม่มีตากล้องมาถ่ายให้ ตายแล้ว อ่าจะเห็นปัญหาแล้วใช่ไหมครับ ตากล้องไม่อยู่ทำยังไงดีนะครับ วิศวะรีวิวคลิปนี้เราไปเจออุปกรณ์หนึ่งนะครับ มันจะให้อารมณ์เหมือนเป็นไม้เซลฟี่ไม่สิ เป็นขาตั้งกล้องดีกว่า ที่มีความสามารถในการหมุนจับหน้าเราได้ทำให้บางทีเราถ่ายคลิปเนี่ยเราก็ไม่ต้องง้อตากล้อง ที่มันลาหยุดนะครับเราก็ลืมมานะครับผมแต่ไออุปกรณ์ตัวเนี้ยหน้าตาจะเป็นอย่างไร มันจะแบบช่วยแก้ปัญหาแล้วแบบจับหน้าจับตาแบบมาทดแทนตากล้องได้ไหมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูเลยครับ นี่เลยครับผม ขาตั้งเซลฟี่ ไม่ธรรมดานะครับอ่ะถามว่าไม่ธรรมดาอย่างไรอ่าเพราะว่าไอ้ขาตั้งเซลฟี่ตัวนี้มีฟังก์ชันพิเศษนะครับ ก็คือสามารถที่จะนี่เลย เอาโทรศัพท์เราติดนะครับ นี่เลย เห็นไหมฮะ มันมีกล้องกล้องนี้ไว้ทำอะไรไว้ tracking หน้าเรานะครับผมซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราไม่มีตัวนี้เราต้องทำยังไงถือโทรศัพท์ถ่ายเองใช่ไหมต้องมาหันเองหรือบางทีเราอยากจะวางเงี้ยถ้าเราอยู่ไปที่อื่นอ่ะกล้องก็ไม่หันตามเราเราก็ต้องลำบากไม่ได้ช็อตที่ดีที่ต้องการนะครับ แต่ตัวนี้จะมาแก้ปัญหาคือเราใส่ปุ๊บเปิดเครื่องปั๊บ ตัวนี้เลยครับผมมันก็จะจับไปหน้าเรานะครับ มันก็จะหันตามซ้ายขวาซ้ายขวานะครับ แต่ อ่าขึ้นลงอันนี้ไม่ได้นะครับผมนะแต่ก็เป็นฟังก์ชันที่โอเคครับผมกับราคาเอาห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับ เอาละครับนี่ก็จะมา test โดยใช้กล้องหลังนะครับผมกล้องหลังคือกล้องหลังของโทรศัพท์นะครับผมของ เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับโดยที่เราก็เหมือนเดิมติดกับไอตัวขาตั้งไม้เซลฟี่ที่มีระบบ tracking จับไปหน้านะครับผมมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรถ้าผมเดินไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับผม นะ นี่ครับมาดูว่าถ้าห่างๆมันมันยังจะเจอไหมนะครับ อ่าเริ่มจะไม่เจอแล้วอ่ะเพิ่มใกล้ๆหน่อยนะครับ นี่ครับมาไว้อือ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 เฮ้ยเฮ้ยก็ก็โอเคนะโอเคอยู่นะครับแต่ก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ต้องช้าๆดีกว่าครับเน้นเน้นเดินดีกว่านะ อ่ะผมจะลองแบบเดินออกมาจากด้านหลังรถดีกว่านะครับผมเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าก็ยังเจออยู่นะหรือเปล่าอ่ะยังเจออยู่นะครับ ก็ยังได้อยู่นะครับผมอ่าถือว่าดีงามพระรามสองครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมาทดสอบแบบใช้กล้องแนวตั้งกันดูบ้างนะครับว่ามันจะมีผลลัพธ์อย่างไรบ้างนะครับผมเช่นเคยก็ใช้กับกล้อง เอส ยี่สิบสอง Ultra นะครับผมมาดูกันเหมือนเดิมครับก็จะลองวนรอบ สามร้อยหกสิบ องศา นะครับ ก็อย่างที่บอกนะไอ้ขาตั้งตัวนี้มันได้แค่แบบแผ่นซ้ายขวานะครับมันไม่สามารถที่จะกระดกขึ้นลงได้นะครับนะ แต่ก็คุ้มค่ากับราคาห้าร้อยบาทนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมันเหมือนเดิมครับผมจะลองแบบเดินไปหลบหลังรถนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างผลลัพธ์ อืมก็ถือว่าโอเคนะเนี่ยก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ อ่ะเหมือนเดิมครับลอง movement ไวๆนะครับ อ่าก็ถือว่าโอเคนะครับผม นะฮะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปฟังสรุปกันท้ายคลิปนะครับ
เอาละครับ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปกันเลยนะครับสำหรับเจ้าตัว ขาตั้งเซลฟี่แบบติดตามใบหน้าตัวนี้นะครับผมก็การใช้งานนะครับจะเห็นดังคลิปเลยนะครับว่ามันสามารถที่จะใช้งานได้จริงนะครับ มันมีความสามารถในการแบบติดตามใบหน้าที่ค่อนข้างจะ ผมให้คำว่าแม่นยำนะครับผมในเกณฑ์ที่ผมรับได้นะครับ เพราะว่าจะสังเกตว่าจากในคลิปที่เราทดสอบและเทสเนี่ยนะครับ เวลาผมเดินหันไปหันมาเนี่ยมันก็จะมีการหันตามผมได้อย่างค่อนข้างจะแม่นยำ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วโดยเฉพาะช็อตที่ผมแบบรู้สึกประทับใจก็คือที่ผมไปเดินแอบตรงหลังรถตู้นะครับ ก็แบบเดินแอบเดินออกมาเนี่ยเฮ้ยมันยังแบบจดจำผมแล้วหันตามผมได้นะครับ แต่ก็อาจจะมีอ่าทำมาผิดพลาดบ้างเล็กน้อยครับ บางทีเราอาจจะแบบ หันเร็วไปอะไรเงี้ยก็อาจจะมีหลุดบ้างนะครับ แต่ ช่วงที่หันเร็วๆก็จะเห็นได้ว่าก็ยังสามารถที่จะติดตามผมได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ สรุปได้เลยคือตัวเนี้ยถ้าใครเห็นตามร้านค้าออนไลน์โลก Shopee Lazada หรือจะ TikTok Shop เห็นตัวเนี้ยหน้าตาแบบนี้ก็ลองซื้อมาใช้งานได้เลยนะครับค่อนข้างที่จะตอบโจทย์กับคนที่อ่าเวลาถ่ายคลิปแล้วแบบไม่อยากที่จะแบบ ถือหันเองนะครับ ตัวนี้คือตอบโจทย์มาครับ ก็คือสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ได้ตัวคนเดียวเลยนะครับ ผมไม่ว่าคุณจะตั้งบนโต๊ะให้มันหันเดินซ้ายขวา หรือจะตั้งกลางแจ้งก็ทำได้ดีนะครับผม แต่นิดนึงครับ ตัวนี้ก็มีข้อสังเกตนะ ผมไม่รู้ว่าเป็นที่ตัวนี้มีปัญหาหรือเปล่านะครับ คือบางทีเนี่ยถ่ายๆไปบางทีไฟก็แดงเอาซะดื้อๆเลยนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่าไอ้ไฟแดงเนี้ยมันคือแบตหมด หรือเป็นการบอกว่าสีแดงคือไม่เจอใบหน้าต้องสีเขียวถึงจะเจอนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่าตอนใช้มันก็มีบางช่วงที่แบบว่าอยู่ๆก็ไฟเขียวอยู่จับหน้าผมได้ปกติอยู่ๆก็เป็นไฟแดงนะฮะดับไปดื้อๆก็ต้องมากดเปิดปิดใหม่นะครับผมนะ แต่นี่คือเป็นปัญหาที่ไม่ได้เจอบ่อยนะครับ แค่เจอบ้างนะครับ แต่โดยรวมคือใช้งานได้ดี แนะนำก็ใครจะซื้อหา แนะนำก็ใครจะหาซื้อหาใช้ก็ซื้อมาลองเล่นได้นะครับ กับเจ้าตัวขาตั้งเซลฟี่แบบติดตามใบหน้าตัวนี้นะครับผมนะ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับการรีวิวทดลองใช้ตัวขาตั้งเซลฟี่ติดตามใบหน้านะครับ ซึ่งหากคลิปนี้ทางรายการของเราวิศวะรีวิว รีวิวสินค้าไม่ครบถ้วนขาดตกบกพร่องข้อมูลตรงไหน มันผิดถูกยังไงก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครที่รับชมอยู่เนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาครับผมมาแลกเปลี่ยนความรู้หรือแบบเคยใช้ตัวนี้มันเจออะไรแบบไหนยังไงมาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วใครอยากจะให้เรารีวิวสินค้าเชิงช่างหรือสินค้าแกดเจิตแบบไหนอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเป็นด่านแรกเป็นหนูทดลองให้ก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อกันก่อนนะครับผมนะนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับรายการวิศวะรีวิวเช่นเคยครับก่อนจากกันไปขอฝากสโลแกนไว้ด้วยนะครับ Best Conveyor Center สินค้าโรงงาน แนะนำโดยวิศวกร ขอบพระคุณที่รับชม สวัสดีครับ